สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรเจ๋งจริงรายการดีๆที่จะพาทุกท่านเรียนรู้งานด้านเกษตรอยู่กับผมป้อเตโฮมครับ และวันนี้นะครับผมเราอยู่ที่ศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านนะครับหรือสวนคุณยวงเขียวนินนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรผสมผสานแนวคิดทฤษฎีใหม่นะฮะการทำเกษตรอย่างยั่งยืนจุดถ่ายทอดเทคโนโลยีเกษตร เรื่องทำเกษตรแบบพอเพียง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นนู่นครับวิทยากรเราอยู่ตรงนู้นเลยปะตามผมมาเข้าไปหาเขากันเลยดีกว่าปึ๊บปาปึ๊บอ้อย เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ยังอยู่แขกรับเชิญของเรานะครับคุณลุงยวงเขียวนินครับผมซึ่งเป็นเจ้าของศูนย์แห่งนี้นะฮะและตอนนี้คุณลุงยวงกำลังให้อาหารปลาอยู่ครับจะบอกว่าปลาแกเนี่ยตัวเท่านี้ เท่าขาเลยนะฮะดูกันเลยดีกว่าปะตามผมมา สวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ครับ อ๋อให้อาหารปลาอยู่ครับ
โอ้โห
ครับผม
อันนี้ปลาหรือจระเข้ครับเนี่ย
<laughs> ปลาครับ
โอ้โหคุณผู้ชม ตัวใหญ่มากอันนี้ คุณลุงเลี้ยงไว้เหรอครับหรือมาธรรมชาติครับเนี่ย
อ๋ออันนี้เลี้ยงครับผม
เลี้ยงไว้ใช่ไหม
ครับผมครับ
เลี้ยงไว้ตั้งแต่อ้อนแต่ออดเลยป่ะครับ
ตั้งแต่ตัวเล็กๆนะฮะ
ตัวนี้ตอนนี้เท่านี้แล้ว
ครับผม ครับ ครับผมครับ
กี่ปีครับเนี่ย
อ๋อนี่ใช้เวลาหลายปีอยู่ฮะ
หลายปี
ครับผม ครับผม
ปลาอะไรครับ
มันมีปลาสวายกับปลาบึกฮะ
ปลาสวายคุณลุงเลี้ยงไว้ทำไมครับ
ครับผม เมื่อก่อนเนี่ยผมเนี่ยเลี้ยงปลาขายแล้วต่อมาก็คือเวลาไม่มีสตังค์ก็เอาปลาไปขายแต่ปัจจุบันนี้เลี้ยงไว้เป็นบริวารแล้วครับ
อ๋อ เป็นบริวารหมายถึงยังไงฮะ
ก็คือ <laughs> นะฮะอยู่เป็นเพื่อนกันนะฮะ
อ๋ออยู่เป็นเพื่อนกัน
ก็คือไม่ขายเขาไม่ทำร้ายเขา
นี่กันขโมยกระโจนได้นะฮะเนี่ยใครลงมาเนี่ยโหเสร็จเลยนะ
ครับถ้ากลางคืนเดินมามันน่าจะโดดกัดขาให้นะครับ
โอ้โหได้
<laughs> ครับผม
นี่ตัวใหญ่มากอันนี้ขายได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับแต่คงไม่ขายเขาแล้วครับผม
อ๋อเลี้ยงไว้ให้เป็นบริวารนะเนาะนี่ก็ออกลูกออกดอกออกผลไปเรื่อยเลย
ก็ คือจริงๆแล้วเนี่ยตามหลักแล้วก็คืออย่างน้อยก็คือเห็นไหมว่าเราทำทฤษฎีใหม่อย่างน้อยก็คือมีหลักประกันในเรื่องของอาหารนะฮะ
อืม
วันหนึ่งถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะอย่างน้อยที่นี่เนี่ยมีข้าวกินมีเนื้อสัตว์บริโภค
อ๋อโอเคครับ
ครับผม ครับ
แล้ววันนี้คุณลุงจะพาผมไปดูอะไรบ้างครับสวน
ครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปสวนนะฮะเข้าไปดูใน ส่วนที่เป็นสระน้ำ
โอเค
ครับผมและส่วนที่เป็นไม้ผลครับผมครับเชิญครับครับตรงนี้ครับผม
ไปกันเลยครับ ไปกันเลยไปทางไหนเอ่ย ทางนี้ใช่ไหมโอ้มีมะม่วงด้วยกินมะม่วงหน่อยนะคุณลุง
ครับได้เลยครับ
หามะม่วง มะม่วงที่ผมให้ผมกินอยู่นี่มะม่วงอะไรครับคุณลุง
มะม่วงแรด
ครบเลยนะ มะม่วงแรด แต่พิธีกรไม่แรดนะ
อ๋อไม่จริงจริงจริงคำว่าแรดเนี่ย
น่ารักครับ
ในความหมายก็คืออดทน
อ๋ออดทน
ครับผม
อ้าวแสดงผู้หญิงแรดนี่ผู้หญิงอดทนแล้วคุณลุง
ใช่ครับ
โอ้
ถ้าบ้านเธอก็สาวถึกอ่ะ
ใช่ใช่สาวถึกนะครับ
เอาเดี๋ยวเข้านี้ครับ
อ๋อนี่ทางเข้าสวนคุณลุงเดินทางตรงครับมาครับคุณผู้ชมตามผมมากินม่วงไปด้วย
ครับผม ครับ นี่ก็ขนุน
นี่
อันนี้บ่อเลี้ยงปลาครับผม
อันนี้ โอ้เลี้ยงปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาดุกฮะ
ปลาดุกอ๋อปลาดุกอยู่ชอบอยู่อย่างนี้ครับ
ครับผม
โอ้นี่ให้อาหารด้วยเลย
ครับ เห็นหนวดไหมฮะเห็นหนวด
นี่คุณผู้ชม เฮ้ยนี่ปลาดุกโอ้ตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
ครับ
อ๋อมันชอบอยู่กับผักตบอะครับคุณลุง
อันนี้เพื่อ แบบผักตบมันผมเองแล้วอย่างนี้ฮะผักตบเนี่ยจริงๆแล้ววิชาการเขาบอกว่าปีหนึ่งมันจะ เพิ่มในพื้นที่เนี่ยประมาณ 30%
อืม
นะฮะแต่อันนี้ปีเดียวเนี่ยมันเพิ่ม100 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้100%เต็มเลยเนาะ
ครับผม
โหนี่พื้นที่ใหญ่มากเลยนะ
ครับผม นั่นก็จะเป็นกระท้อน
ดูแลคนเดียวทั่วถึงอะครับคุณลุงอย่างงี้
อันนี้ก็จะเป็นไอ้ เวลาซึ่งเราต้องการน้ำมันหอมระเหยนะฮะ
อืม
อันนี้นะฮะไม่ได้ต้ม
เนี่ย
ไม่ได้ต้มน้ำภูมิปัญญานี่นะคือน้ำมันหอมระเหยฮะ
คือยังไงเอ่ยครับ
ครับเอาลองดมฮะ
อุ้ยหอมมาก
ครับผม
เหมือนกลิ่นตะไคร้อ่ะ
ใช่ครับฮะอันนี้ก็คือ
อ๋อเวลาไล่ยุงไล่ศัตรูพืชอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เวลาเราต้องการ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเราก็จะใช้การกลั่นอย่างนี้ฮะ
เทใส่นี่ปุ๊บแล้วก็
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับคือเอาตะไคร้กับวัสดุที่เราต้องการนะนี่จะตะไคร้กับเปลือกส้มโอนะฮะแล้วก็ต้มพอมันเดือดกลายเป็นไอมากระทบกับความเย็นที่นี่
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วก็กลั่นตัวเป็นหยดน้ำลงมาที่จานรองนี้นะฮะแล้วก็ออกมา
อ๋อแล้วก็ไหลออกมาใส่ขวด
ใช่ครับ
แล้วเอาไปดื่มได้
<laughs> เอาไว้ไล่ยุงครับ
อ๋อ <laughs> เลือกไปดื่มได้นะครับ
แต่ดื่มก็ได้ฮะนะจะลองดื่มครับผม
นี่หอมจริงๆ คุณผู้ชมได้กลิ่นไหม
ฮะ
หอมนะ
อันนี้มันเป็นน้ำที่สี่แล้วนะฮะ
อุ้ยโดน น้ำที่สี่แล้วใช่ไหมโอ้โหนี่ขนาดน้ำที่
จริงๆมัน ตรงนี้เนี่ยมันใช้หลักการของ การต้มเหล้าแต่ไม่ต้มเหล้าไม่ได้เดี๋ยวตำรวจจับต้มน้ำภูมิปัญญา <laughs> ครับ
น้ำพุพยา
ครับผม
นี่ขนาดน้ำที่สี่ยังหอมขนาดน้ำแรกคงหอมมาก
ครับผมฮะ
โอเคไปกันต่อ และต่อไปนี่เราจะไปดูอันไหนครับคุณลุง
ไปดูสวนนะฮะ
สวยฮะ
ครับ อันนี้ก็เป็นเตาเผาถ่าน
นี่อุปกรณ์เผาถ่านใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โหนี่มีครบวงจรจริงนะ
ครับผม
มีเตาเผาถ่านด้วยอ่ะ
ฮะ เตาเผาถ่านนะฮะอันนี้เวลาเผาถ่าน ครับอันนี้ถ่านที่เราเผาอันนี้จาก ไม้ไผ่
อ๋อนี่ไม้ไผ่ก็เป็นถ่านได้เลย
นะอันนี้จากไม้ไผ่ครับผมฮะไม้ไผ่ไผ่น้ำเต้า
โอ้คุณลุง
ครับ
มีไม้ไผ่อย่างนี้เยอะไหมครับ
เยอะครับ
อันนี้นะครับอันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคุณผู้ชม ไม้ไผ่แบบนี้ข้อทีๆแบบนี้ฮะใช้ไปทำเครื่องดนตรีได้นะครับไม้ค้องครับซึ่งเป็นที่นิยมมากและราคาสูงมากถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีเนี่ยเป็นราคาเนี้ยนี่กี่ข้อเนี่ยเขาเรียก1 2 3 4 5 5 ข้อเนี่ยประมาณ 2,000 บาทนะคุณลุง
ครับผม แล้วฮะ
คุณลุงมีอีกไหมฮะ
ครับผมมีครับมีเยอะแยะได้ครับ
ผมขอกลับบ้านหน่อยได้ไหมฮะ ขอบคุณครับคุณลุงครับ
ครับผม
ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับอันนี้เรื่องจริงครับคุณผู้ชมครับ
ฮะ
ประมาณ 2,000 บาทครับแค่นี้
อันนี้เรื่องของพลังงานทดแทนนะฮะเวลาเราอยู่บ้านเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าเราจะไม่เปลืองแก๊สเปลืองอะไรเนี่ยเวลาหุงหาอาหารอะไรนะฮะก็ใช้ถ่านนี้ได้
ในถ่านเผาเองเลย
และถ่านพวกนี้มันเป็นถ่านเพื่อสุขภาพถ่านเพื่อสุขภาพก็คือหมายถึงว่า
เขาเรียกปลอดอะไรนะคุณลุง
ไม่มีสารทาครับผม
ถ่านเนี่ย ใช่ใช่
ครับผมนะเพราะถ่านที่เผาโดยกระบวนการนี้เนี่ยมันจะไม่มีสารทาสารทาก็คือสารตั้งต้นของมะเร็ง
ครับ
ฉะนั้นเวลาเรามาปิ้งมาย่างอะไรนะฮะเราก็จะไม่สุ่มเสี่ยงกับมะเร็ง
แจ๋วเลยครับ
ครับผมแล้ว
ติดไฟง่ายด้วยนะแบบเนี้ย
ครับผมครับไอ้นี่ผลพลอยได้ก็คือได้น้ำส้มฟันไม้นะฮะไอ้ที่เรียกน้ำส้มฟันไม้เพราะตัวนี้มันจะมี
ว้าว
pH ประมาณ 3.5 นะฮะ
อ๋อ
แล้วได้จากฟันไม้เวลาเก็บฟันไม้
อ๋อนี่คือควันไม้แล้วก็จะเป็นสารตัวนี้เอาไว้ใช้ประกอบอาหารหรือเปล่าครับคุณลุง
นะฮะครับผมอันนี้ก็คือ จริง ไม่ฮะอันนี้มันจะเอาไว้สำหรับฉีดไล่แมลง
อ๋อฉีดไล่แมลง
นะฮะจริงๆคุณสมบัติของมันมันเป็นฮอร์โมนฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ครับถ้าผักที่เราปลูกนะฮะถ้าฉีดด้วยน้ำส้มฟันไม้เนี่ย
อืม
แมลงจะไม่มารบกวนแล้วผักเราจะกรอบและอร่อย
อืม ครับ
ครับผม
สุดยอดครับนี่คือเตาเผาถ่านแบบไม่ต้องไปซื้อถ่านเลยนะทุกวันนี้ถ่านเนี่ย
ครับ ครับผม
ถ้าหลายท่านเคยซื้อเนี่ยถุงละ20 บาทเลยนะคุณลุง
ใช่ครับ
แจ๋วเลยครับ
เรามีนิดเดียว <laughs> ครับผม
คุณลุงอย่าลืมไม้ไผ่นะ ผมของจริงครับเนี่ย
นะ
ไปดูกันต่อครับ คุณลุงครับแล้วบ่อนี้คือบ่อกลางที่คุณลุงพูดถึงหรือเปล่าฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับมีบ่อที่นู้นครับผมอันนี้ก็จะเป็นบ่อหนึ่งนะอันนี้ก็จะพวกปลานิลปลาตะเพียนปลาแรดนะฮะครับผมนะฮะ
ยังไม่ใช่เหรอฮะ อ๋อ อันนี้คือเลี้ยงไว้บริโภคเลย
ก็ครับผมฮะเวลาถ้าเราอยากจะกินอะไรก็อันนี้นะฮะและส่วนใหญ่ก็พวกนักศึกษาที่มาอยากกินก็จะตก
อ๋อถ้างั้นทีมงานเราอยากกินนะครับตอนนี้ตกได้ไหมฮะ
ประมาณครับผม ครับ
<laughs> อันนี้คุณลุงขุดเองหรือเปล่าครับ
อย่างนี้ครับฮะอันนี้ก็ใช้รถขุดฮะ
อ๋อไอ้รถขุด
ครับผมครับเพราะว่าที่กว้างครับผม
โอ้โหนี่
ครับ
เยอะนะปลาเนี่ยคุณผู้ชมดู
ครับ อันนี้ก็คือเงื่อนไขความรู้นะฮะ
เงื่อนไขความรู้
เงื่อนไขความรู้ครับผมนะฮะก็จะเห็นว่าเห็นไหมอย่างอันนั้นก็คือต้น รู้ไหมต้นอะไร
ต้นสักครับต้นสัก
ครับผมฮะทีนี้เนี่ยเห็นไหมเราได้ยินได้ฟังว่าเรามีที่ดินเนี่ยเอาสักไปปลูกเขาเถอะเพราะว่าสักปีหนึ่งจะให้มูลค่าเท่านี้5 ปีเท่านี้10 ปีเท่านี้
อย่างนี้คุณลุงก็คือมาปลูกเพื่อที่จะได้ผล
นะฮะ ก็เลยเอามาปลูกนะฮะโดยซึ่งเงื่อนไขความรู้เราไม่เคยรู้เลยว่าสักพวกนี้มันเป็นพืชที่เห็นแก่ตัว
อ้าวเหรอ
เห็นแก่ตัวก็คือพอสักขึ้นแล้วนะฮะอะไรก็จะขึ้นไม่ได้มะต้นมะพร้าวเหลือต้นเล็กหมดเห็นไหมฮะ
อ๋อ ปกติต้นพร้าวมันจะยืนต้นสูงเนาะ
จะต้นใหญ่ฮะทีนี้ต้นจะเล็กหมดนะฮะแล้วก็สักในคุณสมบัติที่เหมาะสมมันต้องอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลอย่างน้อย700
อ๋อ
เมตรบ้านเราก็คือนครสวรรค์ขึ้นไป
700เมตร อ๋อคือพื้นที่ที่ราบสูงว่างั้น
ถ้ามันมาอยู่ที่นี่ ใช่ครับถ้ามาอยู่ที่นี่นะฮะพอปีที่5เนี่ยรากมันลงถึงน้ำสักก็เริ่มไม่โต
อ๋อเหรอสักก็ไม่โต
พอปีที่ 10เนี่ยนะฮะสักก็จะเริ่มตาย
อ๋อ
เห็นไหมฮะซึ่งมันผิดกัน ตรงนู้นเป็นยางนา
อ๋อ
เห็นไหมยางนานั้นต้องปีที่4ซึ่งพระองค์ท่านเอาไปปลูกในวังแล้วผมเองเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้าไปในวังแล้วก็ได้เอาจากที่วังมาปลูกที่นา
อ๋อ
นั่นปีที่4มันโตเท่านั้น
อือฮึ
เห็นไหมฮะว่าอันเนี้ยตรงเงื่อนไขความรู้เนี่ยเราต้องดู
เราต้องรู้ด้วยว่า
ใช่ครับ
พืชพันธุ์ไหนเหมาะสมสำหรับพื้นที่ที่ไหนเนาะ
ใช่ครับ ครับนี่จากปี45มาเห็นไหมต้นโตเท่านี้
โอ้ มันก็ไม่ใหญ่เนาะ
แล้วก็หาต้นไม้พวกนี้เนี่ยต้นไหนที่มันสามารถพัฒนาได้นะฮะเนื้อไม้มันจะดำมันจะไม่เป็นสักทองเหมือนอย่างทางเหนือ
อ๋อใช่ใช่อันนี้คือพันธุ์สักทองเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับ
แต่ว่าไม่เป็นสักทองแล้ว
ใช่ครับนะฮะเพราะว่ามันมาปลูกภาคกลางครับผมฮะ
<laughs> ครับผม
ครับ
คือรอบๆนี้ คุณลุงก็ปลูกเต็มไปหมดเลยนะสักเนี่ย คุณผู้ชมครับ ผมเห็นหน่อไม้ <laughs> ซึ่งเป็นอาหารของบ้านเกิดผมนะ ผมโตมาได้เพราะหน่อไม้จะบอกคุณลุงขอได้ไหมหน่อไม้
ได้ครับ
<laughs> แต่เอาไม่เป็นอ่ะ <laughs> นี่ไม้ไผ่อะไรครับเนี่ยคุณลุง
อันนี้ไผ่กิมซุงฮะ
ไผ่กิมซุง
ครับผมอันนี้เป็นไผ่ที่มาจากจีนเลยนะฮะที่
อ๋อมาจากจีน
ไผ่ตัวนี้คุณสมบัติพิเศษก็คือน้ำท่วมไม่ตาย
น้ำท่วมไม่ตายอ่ะ
นะฮะครับผม แล้วก็จะออกหน่อทั้งปีนะฮะจะมีหน่อทั้งปี
โอ้ยนี่คุณลุงเคยเก็บไปกินไหมเนี่ย
เคยครับอันนี้ก็เพิ่งเก็บไปฮะ เพิ่งเก็บไปกินเมื่อ
แต่มันต้องมีเสียมมาสักเนาะ
เนี่ยเพิ่งเก็บไป ครับผมครับ
ได้แล้ว นี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเสียมมาสักอีกเดี๋ยวไปฝากแม่ หน่อไม้สดๆนะครับ โอ้ยหอมมาก หน่อไม้ตัวนี้เนี่ยมันคือถ้ามันโตมาก็เป็นลำไผ่ใช่ไหมคุณลุง
ใช่ครับ
อ๋อแต่ถ้าเกิดเราจะกินก็ได้เนาะ พอดีเลยเราได้อาหารเย็นกันแล้วนะครับ ได้หน่อไม้ได้มะม่วงเดี๋ยวมีมะพร้าวด้วย โอ้โหสุดยอดจริงครบวงจรนะฮะ นอกจากเราจะได้หน่อไม้แล้วเดี๋ยวคุณลุงจะตกปลาให้เราอีก10 กิโลนะฮะคุณผู้ชม <laughs> นี่ และนี่คือหน่อไม้นะครับ
อย่างนี้ครับทีนี้หน่อไม้เนี่ยเวลาที่เขาจะขยายพันธุ์ พอมันแตกแขนงขึ้นมานะฮะ
ครับ
พอได้7ป้องนะฮะนับเลยนะฮะ1 2 3 4 5 6 7นะฮะ
6 ครับ
พอได้7ป้องข้อปั๊บตัดยอด
ตัดทำไมครับคุณลุง
พอแล้ว ตัดยอดเห็นไหมมันจะแตกแขนงมา
อ๋อ
แล้วนี่เราก็เลื่อยลงไปประมาณ1/3ของ
อ๋อ
พื้นที่นะฮะแล้วก็เอาขุยมะพร้าวมาหุ้มก็คือการตอน
ครับ อ๋อ
นะฮะอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเราขายได้ กิ่งพันธุ์เนี่ยนะ ประมาณ80 บาทเนี่ยนะฮะ
อุ้ยขายได้80 บาทเลยฮะ
ครับผมฮะ8 7 56ได้ตั้ง500 กว่าบาทนะฮะ
โอ้
พูดถึงถ้าจะทำหน่อขายเนี่ยนะฮะ
อืม
ครับ
แล้วคุณลุงทำขายไหมครับ
ผมไม่ได้ทำขายแต่ก็จะทำให้กับเกษตรกรบ้างอะไรบ้างฮะ
อ๋อ อ๋อ
เห็นไหมอันนี้ก็คือวิธีการนะ
แจ๋วเลยครับ
แต่ที่นี่จะมีไผ่หลายชนิดฮะ
อืม
ไผ่ตรงไผ่หวานไผ่ครับหลายชนิดมากครับ
แจ๋วเลยครับครบวงจรนะครับ
ครับ ฮะ
ไปต่อ ได้หน่อไม้แล้ว นี่คือ นาโล่งๆเลยนะฮะ
ครับผม อันนี้มะปราง
นาโล่งๆเนี่ยเปลี่ยนแปลงกายมาเป็นสวนได้
นะ มะไฟลิ้นจี่มะปราง
โอ้โห
นะครับ
ไม่น่าเชื่อนะฮะ
ครับผม
นี่คือไม่ใช่แค่ลุ่มพื้นที่จังหวัดนนทบุรีที่ทำได้ใช่ไหมฮะ
นี่ ครับผม อ๋อได้ทุกที่ครับผมครับ
หลายๆที่ก็ทำได้ใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็เงื่อนไขความรู้อะฮะทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นเตยหอมหรือไม่ใช่เตยหอม
นี่ใบเตย ดมกลิ่น
ครับแล้ววันหนึ่งถ้าเกิดจมูกเราไม่ได้กลิ่น
อ๋อนี่ต้องทำไงครับ
<laughs> อันนี้ก็เงื่อนไขความรู้เหมือนกันนะฮะ เราก็จะเอาอย่างนี้นะฮะเอามือ
อือฮึ
มันจะมีหนามอยู่ต
อ๋ออ๋อ
รงปลายนี้ เห็นไหมฮะ อ่าฮะ
โอ้ใช่มีหนามมีหนาม
ครับผมเห็นไหม
อันนี้ถ้ามีหนามคือ
เตยหอม
เตยหอม
ครับผม
ถ้าไม่มีหนาม
ก็คือหาเติมจะมีหลายชนิดครับผมเนี่ยมันจะมีหนามอยู่แค่ตรงปลายแถวๆนี้นะฮะครับผม
อ๋อ อื มครับ นี่ครับเงื่อนไขความรู้อีกหนึ่งอย่างนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชม ถ้าอยากรู้ว่าเตยหอมหรือไม่หอมเอามือสัมผัสที่ปลายมันดูนะฮะ
ธรรมชาติ
ชมพู่สีแดงด้วยน่ากินอ่ะ
ครับผม
อันนี้คือสระกลาง
ใช่ครับ
นี่ คุณผู้ชมเรามาถึงสระกลางแล้วนะครับ สระกลางที่เป็นเมนหลักใช่ไหมฮะ
ครับผม
คุณลุงครับอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้สำหรับที่ให้อาหารปลาหรือว่าบ้านต้นไม้
โอ้บ้านต้นไม้
ครับแล้วก็
โอ้แจ๋วเลย
อย่างนี้เวลาซึ่งเราทำงานในสวนมาเหนื่อยเราก็มีที่พัก
โอ้เย็นน่ะ
มานอน มานั่งดูปลา
นี่
เชิญขึ้นมา
คุณผู้ชม สุดยอด นี่ต้นอะไรครับเนี่ยคุณลุง
อันนี้จริงๆเขาบอกว่ามันเป็นต้นไทรอังกฤษ
ต้นไทรอังกฤษเหรอครับแล้วมันขึ้นที่นนทบุรีได้ไงฮะ
มันเป็นไม้ประดับนะฮะเขา
โอ้
เจอเขาก็ขอเข้ามาเพราะไทรมันจะมีไทรทองไทร หลายชนิดนะฮะ
โอ้แล้วนี่มันใช้เวลากี่ปีเนี่ยโตขนาดนี้
อ๋ออันนี้ก็ต้นไม้พวกนี้หลังปี39เท่านั้นฮะ
หลังปีสองห้องนั้นเลย
ครับผม
แล้วคุณลุงก็ปิ๊งไอเดียปุ๊บเอานี่มานี่เลย
ก็ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะให้เธอนั่นน่ะนอนพักข้างล่างอ่ะ
ไหนฮะ
มีเปลข้างล่าง
มีเปด้วยเหรอโอ้แจ๋วเลย
ใช่ เดี๋ยวไปดู
ง่วงพอดีเลย ตอนนี้กินมะพร้าวอิ่มมากเลยคุณผู้ชม กินมะพร้าวอิ่มแล้วก็ง่วงแล้วโอ้ เปงิ้วด้วย
ค่อยๆค่อยๆ นะทีนี้เวลาเธอจะขึ้นไปนอน
ครับ
เอาเหยียบตรงนี้ลูก
เหยียบตรงไหนครับ
เอาเหยียบไม้อันนี้
เหยียบไม้นี้ใช่ไหม
แล้วจับแบบนี้มา
โอเค
เหยียบบนนี้บนนี้
เอาบนนี้เลยเหรอ
ใช่
เหยียบได้ครับ
ใช่แล้วไม้ข้างล่างระวังมันจะกระดกเอาแล้วเธอเอาก้นหย่อนไป เอาจับเป
โอ้โห นี่แหละสวรรค์ของบ้านนาคุณผู้ชมเอ้ย โอ้โห เอาละครับวันนี้รายการเกษตรเจ๋งจริงหมดเวลาแล้วนะครับ ขออนุญาตนอนก่อนนะฮะ โอ้แจ๋วเลยอ่ะ นี่คือร่มรื่นทั้งวันเลยครับคุณลุง
ในสวนเราก็จะไม่ร้อนไง
เนี่ยหมายถึงตรงนี้ครับตรงนี้
ใช่ใช่
ร่มทั้งวันเลยเนาะ คุณลุงผมเดี๋ยวผมเข้าไปรับข้างในได้ไหม
<laughs> ได้ครับ
<laughs> มันจะโดนหัวไหมเนี่ย ผมเคยรู้มาว่าถ้ามะพร้าวเนี่ยอยู่เขาเรียกเป็นเครือใช่ไหมฮะ
อือฮึ เป็นอัน
เป็นอันเดียวกันมันจะเหมือนกัน
อย่างนี้ฮะ เขาจะดูว่ามันแก่ไม่แก่เขาดูที่หัวมันนี่ แต่อันนี้มันเบาไม่มีเนื้อ <laughs> ครับผม
ไม่มีเนื้อไม่มีน้ำเลยฮะ โอ้โห จากสวนครับ โหนี่กำลังดีเลยครับคุณลุง
แก่
นี่ เนื้อหอมมาก งับงับงับ หวานมาก สุดยอดครับคุณลุง
ครับ
หวานมาก กินผมไหม น้ำมะพร้าวสดๆจากสวน สำลักเลยนะอยากก็ได้ <laughs> ไม่กินด้วยหรอกกินเดียว ลุงครับ
ครับ
ผมเกรงใจมากเลยขออีกสักลูกเลย
อ่าฮะเนี่ยกำลังจะสอยให้
ลาเลย คุณลุงครับเมื่อกี้ผลจากการที่ผมเล่นนะฮะหาหน่อไม้ปีนต้นมะพร้าวคันเลยครับนี่ สูตรอะไรของคุณลุงครับเนี่ยทาผู้หายเลยอ่ะ
จริงๆมันเป็นน้ำมันทาแก้ปวดเมื่อยแต่มันใช้ทาได้ฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ครับผมครับ
เนี่ยหายเลยคุณผู้ชมของก็ดีส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
อ๋ออันนี้ที่ทำจากขมิ้นชันขมิ้นอ้อยไผ่กระทือผักคาดหัวแหวนเถาเอ็นอ่อนเพชรสังฆาต
อ๋อ ไม่มีพิมเสนอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ฮะมาเอามาเคี่ยวในกะทิจนกระทั่งมันได้น้ำมันพอได้น้ำมันมาก็มันเหมือนกับภูมิปัญญาเดิมฮะมาบวกเทคโนโลยีก็คือพิมเสนการบูนเมนทอน
อ๋อ
นะฮะ แล้วมันก็เลยได้เป็นกลิ่นนี้
โอ้โหแจ๋วเลยอ่ะขายคันเลยคุณผู้ชม
ครับผม ครับ
แล้วตรงนี้ข้างหลังผมเนี่ยคือบ่อนี้ที่คุณลุงว่าขายได้ 6-7 หมื่นใช่ไหมปลา
อย่างนี้ครับทฤษฎีใหม่ที่ว่าส่วนหนึ่งก็คือเป็นสระน้ำนะฮะ
อ๋อ
เมื่อที่ตอนที่น้ำท่วมปี 38 ฮะสระนี้เนี่ยเคยขายปลาได้ 60,000 ทำให้เรากลับมาฟื้นฟูพื้นที่นี้ได้ทั้งหมด
อ๋อฟื้นฟูได้หมดเลย
นะฮะ ครับผมแล้วก็ปีนี้นะฮะซึ่ง มีปัญหาเรื่องของภัยแล้งแต่ที่นี่จะไม่มีเรื่องนั้นนะฮะเพราะว่าครับผมเราทำนี่นะฮะอันนี้เท่ากับเรามีน้ำต้นทุนเป็นของตัวเองเนี่ย
ไม่มีเลยฮะ อ๋อ
18,000 ลูกบาศก์เมตรนะฮะ
โหเยอะนะ
ครับผมครับ
เยอะเยอะ
ครับผมแล้วทีนี้มันก็จะรวมทั้งในสวนในร่องสวนริมต่างๆฮะ
หมื่นพัน ในตามคลองเล็กๆต่างๆที่คุณลุงขุดไว้
ครับผมครับ เพราะว่าพื้นที่ที่นนทบุรีเนี่ยมันเป็นดินเหนียวคุณสมบัติของดินเหนียวคือการระบายน้ำเร็ว
ดินเขาดีมาก
นะฮะการระบายน้ำเร็วฉะนั้นสวนแถวนนท์เขาเลยต้องยกร่องฮะ
อ๋อ
ครับผม พวกนี้ก็ได้เก็บน้ำให้เราด้วย
แล้วตอนนี้ปลาเยอะไหมฮะ
ครับฮะอันนี้ก็จะเป็นปลาธรรมชาติฮะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เราลุยสวนกันแบบ
ครับ
มันมากนะครับมะพร้าวมะม่วงชมพู่โอ้โหได้กินกันหมดมีหน่อไม้ด้วยคุณลุงครบวงจรกันเลยทีเดียวใช่ไหมฮะ
ครับ
สุดยอดเลย
ฮะ
และตอนนี้เนี่ยคือเป็นทุ่งนาใช่ไหมครับทุ่งนาก็เป็นส่วนที่คุณลุงก็ทำเกษตรด้วยเหมือนกัน
ครับผมครับ ครับ ครับผมฮะผมก็ทำนาอยู่ด้วยครับ
ทำนาอยู่ด้วยนะครับ
ครับผมครับ
แต่ตอนนี้นาของคุณลุงเนี่ยเก็บเกี่ยวไว้หมดแล้ว
ครับผมฮะนาผมเกี่ยวแล้วครับครับผม
และช่วงต่อไปเนี่ยคือช่วงไหนครับต้องทำต่ออีก
ก็พฤษภาฮะ
พฤษภานะครับพฤษภาเริ่มปีหน้า
พฤษภาครับผมครับ แต่จริงๆแล้วผมเองเนี่ยเมื่อตอนที่มีปัญหาเรื่องของภัยแล้งแต่เราก็ทำเพราะว่าเรามีน้ำต้นทุนที่เห็นนะฮะเรามีน้ำต้นทุนตัวเองนะที่ผ่านแล้งมาเนี่ยของเราเนี่ยผ่านไปได้โดยซึ่งไม่ประสบปัญหาอะไรทั้งนั้นเลย
ไม่ประสบปัญหาอะไรเลยนะครับสุดยอดจริงครับ
ครับผม ครับ
สุดท้ายครับคุณลุงอยากให้คุณลุงฝากอะไรเกี่ยวกับ วัยรุ่นยุคใหม่นะครับที่กำลังหลั่งไหลเข้าสู่อุตสาหกรรมอย่างเดียวเลยไม่สนเกษตรกันเลยครับยุคปัจจุบันนี้คุณลุงฝากสักหน่อยครับ
อ๋อ ครับ จริงๆแล้วคนไทยเรารากเหง้าก็คือภาคเกษตรจริงๆแล้วภาคเกษตรแล้วถ้าท่านเดินตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะ
อืม ครับ
สามารถอุ้มชูตัวเองได้สามารถอุ้มชูครอบครัวได้จริงครับ
อืม ครับผม
ฉะนั้นคนรุ่นใหม่เนี่ยนะลองมองตรงนี้บ้างครับนะฮะ ถ้าเราเองเนี่ยเอาไว้ไปแฝงกับอุตสาหกรรมอะไรเนี่ยนะฮะมันขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจ ประเทศเศรษฐกิจ โลกนะฮะ
ครับผม
ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหามันจะกระทบฮะแต่พวกนี้นะฮะยังไงเรามีอยู่มีกินครับ
อืม ครับยังไงก็มีอยู่มีกินแน่นอนนะครับ
ครับผม
โอ้โหนี่ครับนั่นคือปราชญ์ชาวบ้านนะครับที่เดินตามรอยของพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับผมสุดยอดจริงๆวันนี้กราบขอบคุณคุณยงมากครับ
ครับผมครับยินดีครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ วันนี้ครับคุณผู้ชมครับคุณลุงยวงเนี่ยพาผมเข้าป่าเข้าสวนนะครับได้กินทั้งมะม่วงชมพู่มะพร้าวหน่อไม้โอ้โหสดๆกันจากต้นกันเลยทีเดียวนะครับผมต้องขอบคุณคุณลุงจริงๆเนี่ยเป็นเกษตรผสมผสานนะครับผมตามแนวทฤษฎีพระราชดำรัสของในหลวงของเราครับสุดยอดจริงๆครับผมเอาละครับวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับผมติดตามกันต่อไปนะครับว่าที่หน้าผมจะพาท่านไปสถานที่อย่างใดกับรายการเกษตรเจ๋งจริงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับลุงไม่อยู่แล้วปลาตัวเบ้อเริ่มเลย เสร็จโจร มา